ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ องค์กรสาธารณประโยชน์ไม่แสวงหาผลกำไร กว่า เจ็ดสิบ ปีที่ยึดมั่นต่อพันธกิจในการทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะให้เข้าถึงเยาวชน ตลอดจนพุทธศาสนิกชนที่มีความศรัทธาในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการจัดหลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ในพระไตรปิฎกเถรวาท ซึ่งมีผู้เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในแต่ละปีเฉลี่ยกว่า สี่หมื่น คน เพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์สามารถเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนให้ดำรงตนอยู่ในความประพฤติดี ประพฤติชอบ และเติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ทำให้เกิดสังคมแห่งการสร้างสรรค์ ดีงาม ยังประโยชน์ให้เกิดความสันติสุขในสังคมไทยและสังคมโลก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากทุนวิจิตรพงษ์พันธ์เพื่อส่งเสริมศาสนา การศึกษาและสังคม โดยคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ ผู้ก่อตั้งและประธานกองทุน เป็นผู้มอบเงินทุนให้แก่สมาคมทุกปี เพื่อใช้สนับสนุนในการจัดหลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานของสมาคม ให้เกิดความสัปปายะและความยั่งยืนสืบต่อไป ให้แก่ผู้ที่มีความสนใจศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์ ด้วยการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน รวมถึงในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา กองทุนวิจิตรพงษ์พันธ์ยังได้ร่วมกับสมาคม สนับสนุนเพื่อช่วยเหลือสังคมที่กำลังเผชิญวิกฤตการณ์ในครั้งนั้น อาทิสนับสนุนให้มีการจัดถุงยังชีพ ให้แก่พี่น้องประชาชนในชุมชนใกล้เคียงสมาคม จำนวนกว่า สองพัน ถุง สนับสนุนการจัดหาชุดป้องกันการติดเชื้อหรือชุด พี พี อี และหน้ากากอนามัย ส่งให้กับหน่วยงานทางการแพทย์ เพื่อให้บุคลากรได้ปฏิบัติงานดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างปลอดภัย สนับสนุนโครงการมหากุศล ถวายเพลพระสงฆ์ตามวัดต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการที่พุทธศาสนิกชนไม่สามารถเดินทางไปทำบุญถวายอาหารที่วัดได้ ทำให้พระสงฆ์สามเณรมีภัตตาหารไม่เพียงพอ และสนับสนุนการจัดทำโปรแกรมธรรมะออนไลน์ ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต เพื่อสมาชิกสมาคมสามารถปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่บ้านได้ โดยไม่ต้องเดินทางออกจากที่พักอาศัย ทั้งหมดนี้เพื่อมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับทุกภาคส่วนของสังคมที่กำลังได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า และกำลังขาดแคลนอาหาร ขาดรายได้ และตกงานจากวิกฤตการณ์นี้ เป็นเวลาเกือบสิบปีที่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยได้รับโอกาสจากทุนวิจิตรพงษ์พันธ์ในการสนับสนุนเงินทุนให้กับงานวิปัสสนากรรมฐานทำให้สมาคมได้ก้าวเดินอย่างเข้มแข็งมั่นคงและตั้งใจส่งต่อโอกาสแห่งความดีบนเส้นทางแห่งการเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธองค์ เหมือนกับที่ทุนวิจิตรพงษ์พันธ์ได้มอบโอกาสและส่งต่อความดีนี้ให้กับยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดมา
ในนามของยุวธิกาสมาคมนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากกองทุนวิจิตรพงษ์พันธ์เนี่ย ปีนี้เป็นปีที่แปดก็ผมอยากจะขอบคุณนะครับกองทุนวิจิตรพงษ์พันธ์ที่ได้ให้ความสนับสนุนนะครับกับ กิจกรรมนะครับของสมาคมที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนนะครับตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาก็ขอให้ กองทุนนี้นะครับได้เจริญงอกงามนะครับแล้วก็ได้ทำให้เกิดประโยชน์แก่มหาชนและก็ประเทศชาติโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาต่อไปจนนานเท่านานครับขอบพระคุณครับ
ยุวพุทธบ้านแห่งธรรมสร้างคนสร้างที่ใจ